สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเอา เกมแรกของฤดูกาลนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มคืนนี้ตี 2โอ้โหเตะคู่แรกเลยนะ เกมนี้นะ แมนยูเนี่ย เตะเป็นคู่แรกเลยของพรีเมียร์ลีกนะครับเตะคืนวันศุกร์นี้นี่แหละนะครับไม่ใช่วันเสาร์นะวันเสาร์นี้ก็จะเป็นคู่อื่น ส่วนด้านความพร้อมเนี่ยด้านความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็มีบางจุดนะครับบางจุดบางตำแหน่งเนี่ยอย่างเช่นลุคชอเนี่ยโอ้โหมีข่าวว่าเจ็บอีกแล้วลงไม่ได้นะครับเกมนี้ ส่วน คนที่เจ็บ อย่างรัสมุสฮอยลุนนะครับหรือ วิกตอร์ลินเดเลิฟนะอีกคนหนึ่งก็เป็น3คนแล้วที่ไม่สามารถลงได้ในเกมนี้ส่วนคนที่ กำลังจะกลับมาไทเรลมาเลเซียนะครับไม่น่าจะลงได้นะครับ น่าจะยังไม่ได้ลงในเกมนี้แหละนะ เกมนี้ ต้องชิงความได้เปรียบก่อนเพราะว่าต้องบอกว่าคู่แข่งอย่างฟูแล่มเนี่ย แมนยูสามารถเอาชนะได้ง่ายๆอยู่แล้วนะผมมองว่าถ้าไม่เกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยโอ้โหนักเตะที่มีเนี่ย นะ ไม่น่าจะพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวใหม่นะอย่างมาไทเดลิสเนี่ยอาจจะได้ลงนะในเกมนี้มาซาวีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เล่นเป็นแบ็คไม่ซ้ายก็ขวานี่แหละนะสลับกับดาโลตอนนี้มีอยู่แค่นี้นะครับเพราะว่าฟันบิซาก้าก็ย้ายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วเราอาจจะได้เห็นกองหน้าตัวใหม่อย่างโจซัวเซอร์เซ่นะครับลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะเราไปไล่เรียงนะครับว่าแมนยู จะมาในแผนไหนนะก็คงมาใน 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็โอนาน่าคนเดิมนะ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยผมอยากจะเห็น ลองดูมาไทเดลิสนะยืนคู่กับลิซันโดมาติเนสดูมันจะเป็นยังไง ก็น่าดูนะครับเพราะว่าเดลิสกับมาติเนสเนี่ย เขาก็มีโอกาสเล่นด้วยกันอยู่แล้วนะไม่จะเป็นอาแจกสาขา2จริงๆนะตอนนี้แมนยูโอ้โหอาแจกสาขา2นะครับ แบ็คขวาผมมองว่า อาจจะต้องใช้มาซาอุยเพราะว่ามาซาอุยเนี่ย ไม่ได้เล่นกับเพื่อนมาเนี่ยถ้าจะไปเล่นแบ็คซ้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นงงๆนะให้ดาโลไปเล่นก่อนไหมนะมาซาอุยก็มาเล่นแบ็คขวาแล้วก็ ดาโลแบ็คซ้ายนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยผมว่าเสถียรแล้วนะคาเซมิโร่คอบบี้ไมนูนะยืนเป็นกองกลางตัวต่ำส่วนกลางรุกก็เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ปีกขวานี่โอ้โหอามัดดิยาโล <laughs> ปีกซ้ายกานาโชนะกองหน้าตัวเป้าเนี่ยโจซัวเซ็กซี่นะโอ้ย ส่วนแรชฟอร์ดก็นั่งไปก่อนแล้วนะเรียกฟอร์มเก่งให้ได้ก่อนนะครับผม ก็หน้าตาก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้นะ ก็ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับก็ ติดดึกหน่อยนะครับแต่ก็ เราก็ต้อง ติดตามชมโอกาสที่จะขึ้นจ่าฝูงนี่แหละนะครับเกมแรกนี่แหละนะครับโอ้โหอ่ะติดตามชมกันไปแล้ว